โรงเรียน
เงินไหลนองทองไหลมาเด้อ
แต่ว่ายังเหลืออีกหนึ่งชุดนะครับ
ขาดบ้าน
เดี๋ยวชุดนี้
เด้อสันติสุขแม่นบ่
ครับผม
เฮงเฮงเฮงตลอดปี 67 และตลอดไปเด้อ
ย้อนรอยนะครับนะหรือ
สาธุ
จะร่วมรำกันนะครับทีมเสียงของเราต่อไปนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับในส่วนของทาง
นี้กับตั้งเทวยดาเจ้าทั้งหลาย อันอยู่ฮักษาศาสนา
ครับ พอครับผู้บ่าวไทญ้อมักเลาะคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่ได้อยู่ไฮ่อยู่นานะครับ เข้าในบ้านครับ เข้าในบ้านได้มื้อนี้ มื้อนี้สิพามา หาบุคคลสำคัญเนาะ บุคคลท่านหนึ่ง ยังสิบ่บอกนะว่าเป็นใครเนาะ เดี๋ยวไปรอดูนะครับ ว่าเป็นใคร อาจารย์ท่านนี้สำคัญมาก บอกได้ว่าเป็นท่านอาจารย์ ที่สอนผมนะครับ เดี๋ยวจะมาให้ดูนะครับ มาเลย
นะครับ กรรมการนะครับ และเลขานุการสภาวัฒนธรรมจังหวัดนครพนม
นี่ครับ
ในส่วนของประวัติ
มางานนะครับ มาเที่ยวงาน
บรรยายนะครับ ท่านเอง
งานอะไรรอดูนะครับ
เป็นพิธีกร เป็นพิธีการวิทยากรนะครับ ในองค์เจ้าพิธีครับ แล้วก็พิธีพราหมณ์ประจำลานปู่พญาศรีสัตตนาคราช จังหวัดนครพนม
อนุสาวรีย์พระชัยราชบุตรเสน
นะครับแล้วก็ เป็นพราหมณ์นะครับที่สร้าง
เจ้าเมืองชัยบุรีคนที่ 1
ของการบวงสรวง
ตำบล
หนังเรื่องสัปเหร่อนะครับ จนมีฉายานาม
นี่
ก็คือพราหมณ์ 700
พิธีกรเฉลยแล้วนะครับ
แล้วก็เมื่อสักครู่นะครับ
ว่าเป็นใคร
เมื่องานที่ผ่านมาก็ได้เป็นพราหมณ์ในพิธี
คืออาจารย์ท่านพราหมณ์ อาจารย์พราหมณ์สุริยนต์
ห้วยไร่นะครับนะ อารีนาเฟสติวัลครั้งที่ 2 นะครับ ณ
เดี๋ยวอาจารย์ทำพิธีเสร็จ เดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์อาจารย์นะครับ
ตำบลบ้านธาตุ อำเภอวานรนิวาส จังหวัดนครพนมนะครับ นะ เจ้าของประวัติท่านนี้ก็คือพราหมณ์ ด็อกเตอร์สุริยนต์ หลาบหนองแสงนะครับ หรือว่าอาจารย์นบนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ท่านเองก็ประกอบพิธีในส่วนของการแนะนำให้กับเราได้จัดเครื่องบวงสรวงให้ถูกต้องนะครับนะ ด้วยนะครับ แล้วก็ท่านยกอดิศาดวงสงฆ์เองก็เป็นลูกศิษย์ของท่านนะครับ กำลังเรียนศึกษาในระดับปริญญาโทอะไรอยู่นะครับ นะครับ ซึ่งขณะนี้ทางพ่อพราหมณ์ของเรานะครับนะ ด็อกเตอร์ สุริยนต์ หลาบหนองแสงนะครับ หรือว่าท่านอาจารย์นบนะครับ หรือฉายาพราหมณ์ 700 ล้านก็กำลังจัดเตรียมเครื่องบวงสรวงกันอยู่นะครับ เพื่อให้ถูกต้องตามหลักศาสตร์
บุคคลสำคัญท่านนั้นก็คือ อาจารย์สุริยนต์ หลาบหนองแสงครับ พ่อพราหมณ์ 700 ล้านครับ
พระองค์นะครับเบื้องต้นนี้
พ่อพานสัปเหร่อครับ อาจารย์ท่านเป็น
รายชื่อนะครับ
อาจารย์สอนผมตั้งแต่มหาลัย
จุด ขอเชิญจุดทีละท่านนะครับ
วันนี้ก็เลยมากราบขอพรท่านนะครับ ก่อนจะไปทำ
ตามรายชื่อเลยครับท่านแรกมอบให้ท่านแรกเลยจุด นวคนเก้านะครับเป็นเทียนมงคล
อาจารย์สุริยนต์นะครับ เคยสอนหนังสือผมนะครับ
บูชาคุณของพระพุทธเจ้านะครับพระพุทธเจ้าถือว่าเป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายนะครับก่อนที่เราจะเข้าสู่พิธี
และอาจารย์ท่านเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาอาจารย์หัวหน้าสาขานะครับ เดี๋ยวอาจารย์ทำพิธีเสร็จเราจะไปขอถ่ายรูปกับสัมภาษณ์
บวงสรวงนะครับ
ขอพรอาจารย์
เล่มแรกเลยนะครับท่านนะครับ
สักหน่อยนะครับ
ท่านที่สองท่านปอพิชัยนะครับ
เพื่อการบูชาคุณของพระพุทธเจ้า
ถ้าใครดูหนังสัปเหร่อจะรู้นะครับ
ผู้เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย
ว่าอาจารย์เป็นหมอพราหมณ์ให้นะครับหนังสัปเหร่อนะครับ
เบื้องต้นนี้ก็จะมีท่านผู้มีเกียรติแขกผู้มีเกียรตินะครับผู้อาวุโสทุกท่านตามระดับที่ทางท่านปลัดได้เอ่ยนามมานะครับ
วันนี้ท่านอาจารย์มาเป็นหมอพราหมณ์พิธี บวงสรวง อนุสาวรีย์พระชัยวงศานะครับ ราชบุตรเสนเจ้าเมืองชัยบุรีคนที่ 1นะครับ
ลำดับที่ 3นะครับท่านปลัดณัฐพลนะครับ
อยู่ที่ตำบลอำเภอท่าอุเทนครับใกล้บ้านผู้บ่าวไทญ้อครับ ให้เบิ่งบรรยากาศครับคนหลายครับ คนเยอะมากครับ คนเยอะมากเลยนะครับ
ทุกท่านทุกคนนะครับกัลยาณมิตรทุกท่าน พุทธศาสนิกชนทุกท่านทุกคนนะครับได้
ข้างในเต็นท์ด้วยนะครับ
น้อมจิตน้อมกายวาจาจิต
ร้อยเอกเดชบุตร
อยู่ข้างในด้วย
สาธุนะครับน้อมจิตน้อมใจร่วมกันนะครับตอนนี้ ท่านนายกขวัญครับสุภาพพานีโพสุครับ
ตอนนี้ท่านอาจารย์ ท่านก็ทำพิธีเสร็จแล้วครับเราจะไปขอกราบขอพรท่านกันนะครับ แต่ท่านอยู่ข้างในคนเยอะมาก
ขอเชิญรับชมนะครับ ช่วงนี้ ไฟฟ้าช็อตหน่อยหนึ่งนะครับนะเดี๋ยวกำลังต่อสายนะครับ
แต่ท่านอาจารย์อยู่ข้างในครับ
นี่เป็นการรำถวายปู่ชุดแรกนะครับ ซึ่งได้รับเกียรติจาก
ดูพิธีรำเสร็จเราค่อยไปข้างในครับ
คุณแม่คุณป้า นะครับนะฮะ เหล่าจิตอาสาโครงการย้อนรอยประวัติศาสตร์เมืองชัยยสุดอุตมบุรีนะครับ
ตอนนี้ท่านอาจารย์ก็ ทำพิธีเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะไปกราบขอพรก่อนกลับบ้านนะครับ
สำหรับพี่น้องที่อยากจะร่วม บวงสรวงที่จะรำร่วมสักการะช่วงนี้ก็เชิญได้เลยนะครับ แล้วพี่ๆจะมอบรางวัลให้กับโรงเรียน
อาจารย์ครับ สวัสดีครับ มาขอพรครับ ต่างประเทศครับ
ก็คือทาง
ขอพรบ่
ครับ
ท่านกำนันนันทวัฒน์ ศรี
พุทธรวย ธรรมะรวย สังฆรวย
ให้เกียรติมอบรางวัลให้กับน้องๆ โรงเรียน
เงินไหลนองทองไหลมาเด้อ
แต่ว่ายังเหลืออีกหนึ่งชุดนะครับ เดี๋ยวชุดนี้
จะเป็นชุด
ครับผม
เฮงๆ เฮงๆ ตลอดปี 67 และตลอดไปเด้อ
โครงการย้อนรอยนะครับ นะ หรือ
สาธุ
จะร่วมรำกันในชุดต่อไป
สบายดีครับ ถ่ายรูปจะไปแล้ว
นะครับ ทีมเสียงของเราต่อไปนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ในส่วนของทาง
ศิษย์ลูกหาอาจารย์เยอะมากครับ
เชิญได้เลยนะครับ
ลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์เยอะมาก
หรือว่าน้องๆ เตรียมเพลงอีกเพลงหนึ่ง เอาอีกเพลงหนึ่งก่อน
ได้ครับ ได้ครับ
ขออนุญาตนะครับ ขอให้น้องๆ แสดงอีกหนึ่งชุด เป็นชุดรำถวาย แล้วจะให้น้องพี่ๆ กับทางน้องๆ นะครับ ได้รำร่วมอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวยังไงขออนุญาตตามนี้กันก่อน